ครับ
你好，大家好，今天我来学习汉语。准备好了吗？
你好。
อ่ะโอเคค่ะ你好ตอนนี้
你好，老师
เตรียมแบบฝึกหัดแล้วเนาะเส้นที่เป็นก้อนเมฆสีขาว
หน้าที่เท่าไหร่ครับ หน้าที่เท่าไหร่
นักเรียนคะอย่าแชร์หน้าจอเล่นค่ะ ตอนนี้เราซื้อสอนอยู่ปิดเดี๋ยวนี้ค่ะ
เห็นครับ
ปิดเป็นไหม
เห็นครับ
ปิดครับ แล้วชั่วโมงอื่นหรือวิชาไหนๆก็แล้วแต่ห้ามทำอย่างนี้โอเคไหม
โอเคครับ
หนูยังไม่ปิดเลย หนูปิดสิ ปิดเดี๋ยวนี้ โอเค แล้วเราซื้อก็ต้องมาทำใหม่ ห้ามทำเด็ดขาดไม่ว่าจะวิชาไหนก็แล้วแต่นะคะ หน้าที่14เราจะเจอหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นกรอบสี่เหลี่ยม ไม่มีพินอินให้เราเนาะ เดี๋ยวเราซื้อจะพาอ่านแล้วก็พาแปลนะคะ เขาบอกว่าหัวอีหัวก็คือมาวาดรูปกันเถอะ อันนี้เราซื้อจะให้เป็นการบ้านนะคะ แต่เราซื้อจะพาแปลว่าต้องวาดรูปอะไรบ้าง โอเคไหมวาดทำตามคำสั่ง พับหน้ากระดาษนี้ไว้เลยว่าการบ้าน ทุกคนเข้ากลุ่มภาษาจีนแล้วหรือยังคะโอเค มาดูกรอบแรก เขาบอกว่า一个老师一个老师一ก็คือหนึ่ง个เป็นคำลักษณะนามนะคะเหล่าซือก็คือใครคะเหล่าซือหนูวาดคุณครูหนึ่งคนโอเคไหมคะ一个老师แปลเป็นไทยไว้นะคะ
โอเคค่ะ แล้ว
พวกหนูเขียนความหมายเองนะ一个老师
ครู
โอเคค่ะ กรอบรูปที่สองสุภกิจค่ะ สุภกิจค่ะ อยากเข้าเข้าออกออกสิคะ กรอบที่สองอ่านว่า十个同学十个同学十แปลว่าอะไรนะคะ十
สอเสือ
十แปลว่า10个ก็เป็นคำลักษณะนามของคำว่า同学นะคะ同学ก็คือนักเรียนเพื่อนนักเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นวาดรูปนักเรียน10 คนนักเรียนคะปิดไมค์ก่อนค่ะ
นักเรียน10 คน
กับนัทนันพุ่มบัวก็เข้าเข้าออกออกนะตอนนี้เราซื้อได้2รูปแล้วนะคะ2กรอบแล้ว กรอบที่1ให้วาดรูปเหล่าซื้อ1คน กรอบที่2วาดรูปเพื่อนนักเรียน10คนนะคะ มาดูกรอบที่3ด้านล่าง เหลี่ยงจื้อโกเหลี่ยงจื้อโกเหลี่ยงแปลว่าสองมีความหมายเดียวกันกับคำว่าเออนะคะจื้อเป็นคำลักษณะนามของคำว่าโกก็คือตัวโกก็คือ สุนัขโอเคไหมคะ
นี่
ครูคะถามนิดนึง
วาดรูปสุนัขมาสองตัว
สุนัขสองตัว
เออ
ครูคะถามนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ครูสอน ห้อง2/1ไหมคะ
ตอนนี้ไม่ได้สอน2/1ค่ะสอน2/2
อ๋อ ทำไมในตารางเรียนมีแค่เข้า
คุณแม่ลองไปดูตารางใหม่นะคะ ไม่งั้นก็ทักถามหาครูราเชลเลยค่ะ
อืม อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
สวัสดี
ก็ว่าอยู่วันนี้เข้าเยอะ <laughs> ต่อไปกรอบรูปที่สี่นะคะ อ่านว่า อู่โถเหนียว อู่แปลว่าเท่าไหร่คะอู่
ครูครับกรอบรูปที่สามผมยังไม่รู้เลยครับว่าเป็นอะไรผมไม่ได้ยินครับ
อ้าวย้อนกลับมารูปที่สามใหม่เพื่อนไม่ทันเนาะเหลี่ยงจื้อโกเหล่าซือบอกว่าเหลี่ยงแปลว่าสองมีความหมายเดียวกันกับคำว่าเออที่เรานับอีเออซานซื่ออู่ลิ่วชีปาจิ๋วชื้อนั่นแหละค่ะ มีความหมายเดียวกันกับคำว่าเออคือแปลว่าสองจือเป็นคำลักษณะนามของโกโกก็คือสุนัข โอเคไหมคะ สุนัขสองตัว กรอบรูปที่สี่ค่ะ อู่โถเหนียว อู่แปลว่าเท่าไหร่นะคะ อู่
ห้าหก
ห้าโถแปลว่าอะไรคะโถ
ห้า หก
โถ
ผม
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นคำศัพท์เก่าบทที่หนึ่งนะคะ
อะไร
โถแปลว่า หัวหรือศีรษะ โอเคไหม
หัวศีรษะ
นิ้ว นิ้วใบ้ให้ว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง เป็นคำศัพท์เก่าเหมือนกันค่ะ วัว ถูกต้องค่ะ
นี่
รูปนี้วาดหัววัวมาห้าหัว โอเคไหมคะ วัว ห้าหัว วาดแค่หัวนะคะ ไม่ต้องวาดวัวหนึ่งตัวแล้วมีห้าหัวออกมาเหมือนสัตว์ประหลาดแบบนั้นไม่เอานะคะ วาดแค่หัววัวก็พอ
หาข้อที่ถามตอบอะไรคะ
ข้อที่สามสุนัขสองตัวค่ะ
ข้อ6ค่ะ
ข้อที่สี่ หัววัวห้าหัว รูปต่อไปรูปที่ห้านะคะ
วัว
ชีเกอร์เมยเหมยเมยเหมยคือใครคะ
น้องสาว
น้องสาว
พี่สาว
พี่สาวจะพูดว่าเจียเจียนะคะ น้องสาวพูดว่าเมยเหมยชีคือเท่าไหร่นะคะชี
น้อง เจีย
ชีแปลว่าเท่าไหร่
โอ้
7
ลอง ถูกต้องค่ะชีแปลว่าเจ็ดเกอร์ก็เป็นคำลักษณะนามของคำว่าเมยเหมยเนาะอันนี้ว่าน้องสาวมาเจ็ดคนค่ะ
แล้วข้อ3ล่ะคะ
น้อง ข้อสามสุนัขสองตัวค่ะ อันนี้สุนัข เราซื้อใช้เมาส์เขียนนะคะ ก็เลยไม่ค่อยสวย สุนัขสอง อันนี้
ก็
วัว
อธิบาย
ห้า วาดแต่หัววัวนะคะ
ก็
ข้อที่หนึ่งครูหนึ่งคน
ห้า
อันนี้เพื่อนนะคะ เพื่อนนักเรียน10คน เราซื้อรู้สึกว่าเราซื้อสั่งตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วแล้วนะเนี่ย รูปสุดท้ายค่ะ三个弟弟弟弟แปลว่าใครคะ เป็นสมาชิกในครอบครัวเหมือนกัน弟弟
คุณครูครับ
ครับ
ครูเขียน ครูวาดกี่อันครับ ข้อที่หนึ่ง
一个老师一แปลว่าเท่าไหร่ครับ
มีหนึ่งคน
หนึ่ง一แปลว่าหนึ่งก็ว่า老师มาหนึ่งคนนะคะ รูปสุดท้าย三个弟弟弟弟แปลว่าน้องชายนะคะ三个三แปลว่าเท่าไหร่นะ三
สาม
วาดน้องชายมาสามคนโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เราซื้อแปลให้ทุกข้อแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อะไรนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูเพิ่งเข้ามาเหรอคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราซื้อสอนที่หน้า14เล่มแบบฝึกหัดค่ะ โอเคหน้าที่14เราซื้อแปลให้หมดแล้วนะคะ
เหลือที่มาก
ใครที่ไม่ทันก็แคปไว้ก่อนก็ได้ กรอบรูปที่หนึ่งวาดรูปครูหนึ่งคน กรอบรูปที่สองเพื่อน10คนรูปที่สามสุนัขสองตัว รูปที่สี่หัววัวห้าหัวนะคะ ไม่ใช่วัวตัวเดียวแต่มีห้าหัวแบบนั้นไม่เอานะคะ แล้วก็七个妹妹น้องสาว7คน三个弟弟น้องชายสามคนนะคะ ที่เหลือนักเรียนไปวาดรูปมาให้เรียบร้อย แล้วก็ถ่ายรูปสร้างเป็นอัลบั้มในไลน์กลุ่มนะคะไลน์ภาษาจีนเรามีกันแล้วเนาะกลุ่มภาษาจีน โอเค ต่อไปดูที่หน้า15ค่ะ เขาบอกว่าเขียนหมายเลขเป็นภาษาจีนให้กับลูกสุนัข เราอ่านตัวเลขข้างหลังก่อน มีเลขอะไรบ้างคะ ตอบเป็นภาษาจีนค่ะ 5ภาษาจีนพูดว่ายังไงคะ ฮะ อูถูกต้องอูเขียนยังไงทีนี้
หก
เขียนตามเหล่าซื้อเลยค่ะ อู เหล่าซื้ออาจจะเขียนไม่ค่อยสวยนะคะ เขียนผ่านคอมพิวเตอร์ อู ต่อไปก็คือ1อันนี้อ่านตรงตัวเลยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เรียนหลักการอ่านตัวเลขที่มากกว่าหลัก10ขึ้นไป อันนั้นมันจะค่อนข้างยากเนาะ แล้วศัพท์ใหม่มันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก ไว้เราเรียนตอนป.3 ก็แล้วกันนะคะ อันนั้นเราจะอ่านแบบเรียงลำดับ
ดูในแบบดูในแบบเรียนก็ได้
อะไรนะคะ
ในแบบเรียนก็มี
ดูในแบบเรียนก็ได้
แบบเรียนไหน
แบบเรียนก็มี
ใช่ค่ะ
ครูขา
ตัวอักษรจีนในแบบ
หน้ามันยังหน้าเดิมอยู่เลยค่ะ
หน้าเดิมไหนคะ
มาที่หน้า10เดี๋ยวก็เจอแล้ว
15 ครับ
แบบเรียนอ่ะ15แล้วแบบเรียนอ่ะ
นี่ตอนนี้เราอยู่หน้านี้
แต่มันขึ้นหน้าที่14อะค่ะ จอครู
ตอนนี้หน้า15หรือยังคะ
ใช่ค่ะ
หน้า15แล้วค่ะ
โอเค มาดูช่องแรก
หน้า 15 แล้วครับ
อูเขียนแบบนี้
เธอต้องออกแล้วเข้ามา
อีเขียนยังไงคะ
มองไม่เห็นเห็นแต่หน้าเดิม
ตอนนี้เพื่อนเห็นหน้า15แล้วใช่ไหมที่เราซื้อเขียนอยู่
เห็นแล้วครับ
มาดู e ค่ะ e ก็คือขีดเส้นตรงๆหนึ่งเส้นแค่นั้นนะคะ ด้านหลังคำว่าสองสองภาษาจีนพูดว่ายังไงนะอัษฎาวุธ
เออ
เขียนยังไงคะ เขียนยังไงตัวอักษรจีน
แต่สองขีดครับ
สองขีดถูกต้องข้างบนต้องเส้นสั้นกว่าข้างล่างนะคะ ข้างล่างเดี๋ยวเส้นยาวกว่าข้างบนเนาะ อูอีเอเขียนอย่างนี้นะคะ เขียนตามเราซื้อเลย ต่อไป ข้อต่อไปค่ะ เลข3 2ตัวแล้วก็เลข8 1ตัว เลข3ภาษาจีนพูดว่ายังไงครับ
อีเออสันสัน
เขียนว่ายังไงเอ่ย
สัน
สามขีด
สัน
โอเคข้างบน ยาวกว่าเส้นตรงกลางเล็กน้อยนะคะ เส้นตรงกลางจะสั้นที่สุดเส้นสุดท้าย ปิดท้ายจะยาวที่สุดแบบนี้นะคะ หนูเขียน2ครั้ง ตรงกลางเส้นสั้นนิดเดียวนะคะ โอเคสั้นแบบนี้ ปา ก็คือ8เนาะปาจะขีด2ข้างลงมาอย่างนี้ค่ะ มาต่อไปข้อต่อไปค่ะ
ผมทำไปก่อนเลยได้ไหมครับ ผมเข้าใจแล้วครับ
ใครเขียนได้ก็เขียนเลยเก่งมากค่ะ อันนี้ครูเผื่อคนที่เขาไม่ได้เนาะแล้วก็สำหรับเพื่อนที่ไปเรียนย้อนหลังที่ YouTube เลข1เลข6เลข8เลข1ก็คือ e 6พูดว่ายังไงนะคะ6 6พูดว่ายังไงนะ
เลี้ยว
ค่ะ
เลี้ยวครับ
ปา อีลิ้วปา ต่อไปข้อต่อไปนะคะ อันนี้ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อที่4นะคะ นี่เลข9เลข7เลข2เลข9เห็นยังไงเอ่ย เลข9ก็คือเจียว ชี เออ ข้างบนเส้นสั้นกว่าข้างล่างนะคะ ต่อไปข้อที่5ค่ะ มีเลข4เลข0เลข1เลข4ก็คือซื่อเป็นกรอบสี่เหลี่ยมมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีมุมที่สองข้างเป็นหน้าต่าง ลิง เขียนยากเรายังไม่ต้องเขียนเพราะว่าป.2 ยังไม่เคยฝึกเขียนคำว่าหลินเนาะเราเขียนเลข0ลงไปค่ะ1ก็ e แบบนี้โอเคไหมคะ0ภาษาจีนเรียกว่าหลิงนะคะจำไว้เลย ต่อไปข้อที่6ค่ะ มีเลขจิ๋ว e e จิ๋วเขียนแบบนี้มาฝั่งซ้ายก่อนแล้วค่อยบนลงล่างไปขวา e e ก็ขีดเส้นตรงตรงเป็นแนวนอน2ครั้งค่ะ ต่อไปข้อที่7ค่ะ ปาอีลิ่วใช่ไหมคะ ปา อี ลิ่ว ข้อที่8บอกกับเราซื้อเลยค่ะ เป็นภาษาจีน572ภาษาจีน
อู
อะไรนะคะปิยธิดา
อูค่ะ
โอ้แล้วอะไรต่อ ชีแล้วอะไรต่อ
เออค่ะ
โอเคเขียนเป็นไหมทีนี้เขียนเป็นไหมอู่เขียนยังไงคะ มีข้างบนก่อนข้างแล้วก็ขีดลงมาข้างล่าง เหมือนเก้าอี้ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายให้เขา ชีก็คือตัวเหมือนสมอเรือค่ะ
คุณครูคะหนูเขียนเสร็จแล้วค่ะ
คุณครูครับผมเสร็จแล้วครับ
ครูครับเสร็จแล้วครับ
หนูเขียนเสร็จหมดแล้วค่ะ
โอเคเก่งมากเลยงั้นเหรอซื้อจะเร่งมือแล้ว
ครูครับผมเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะ ทุกคนมีใบงานกับตัวเองหรือยังคะตอนนี้
มีแล้วครับ
ผมไม่มีแต่ผมมีหนังสือครับ
เรียนค่ะ ตอนนี้ฟังคำสั่งของเหล่าซือก่อนนะเหล่าซือขออนุญาตสั่งการบ้านก่อน การบ้านมีหน้าที่14นะคะวาดรูปตามคำสั่งที่เหล่าซือได้แปลไว้ให้ แล้วก็หน้าที่16เขียนให้ครบทุกช่องตามตัวอย่างข้างหน้านี้นะคะ เขียนให้ครบทุกช่องอย่าให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว
คุณครูครับผมเขียนเสร็จแล้วครับ
โอเค เขียนเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปสร้างอัลบั้มในไลน์กลุ่มนะคะเดี๋ยวเราซื้อออกไปแจกให้
ผมเขียนเสร็จทุกอันแล้วครับ
ค่ะ ต่อไปเตรียมใบงานขึ้นมา
ผมไป 14ครับ
เตรียมใบงานขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราซื้อหาใบงานก่อน
สี่
ค่ะ เห็นใบงานที่หน้าจอตอนนี้ไหมคะ
แล้วค่ะ หนู
อันนี้เขียน
ส่งครูหมดทั้งสองใบแล้วค่ะ
ครูครับครูให้ไปเอาที่โรงเรียนหรือครูให้ปริ้นครับ
โอเค มีคนไหนที่ยังไม่ส่งไหม
ครูค่ะไม่เห็นค่ะ
ครูครับครูให้ปริ้นแต่ผมเปิดอันนั้นไม่ได้
เปิดอันไหนไม่ได้ไฟล์มันหมดอายุเหรอคะ
ผมเปิดไฟล์ครูไม่ได้เลยครับกดเข้าไปก็ไม่ได้
เดี๋ยวเราซื้อส่งไฟล์ให้ใหม่สำหรับคนที่ยังไม่ทำนะคะคนที่ทำแล้วเรามาเฉลยร่วมกันค่ะช่องแรกหมิงจื่อก็คือชื่อนะคะ
คุณครู คุณครูครับ ครูส่งเป็นรูปได้ไหมครับผมเปิดไฟล์ไม่ได้ตลอดเลยครับ
ได้ครับ อันแรกเขียนชื่อนามสกุลให้ชัดเจนถูกต้องนะคะเขียนเป็นภาษาไทยเรายังไม่มีชื่อจีนกันนะบ้านจีก็คือห้อง2/2เขียนมานะคะช่องสุดท้ายไม่ต้องเขียนเดี๋ยวเราซื้อจะเขียนเองอันนี้เป็นช่องให้คะแนนของเราซื้อค่ะมานับลูกไก่ซิมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ไก่มีทั้งหมดกี่ตัวคะ
งานที่เลย
8ตัวค่ะ
แล้วแปดภาษาจีนเขียนยังไงคะ
เหมือนค่ะ
เราซื้อรู้แล้วว่าพวกหนูตอบได้ว่าปลาแต่ปลาเขียนยังไงตอบช่องที่หนึ่งที่สองหรือที่สาม
สามค่ะช่องที่สามค่ะ
สามถูกต้องค่ะ ช่องต่อไปยีราฟหนึ่งตัวหนึ่งตัวเขียนยังไงคะ
ช่องที่สาม
คุณครูครับหน้าที่เท่าไหร่ครับ
ช่องที่สามต่อไปวัวสี่ตัวค่ะเลขสี่เขียนยังไง
ไป
เป็นแบบสี่เหลี่ยม
แบบสี่เหลี่ยมก็คือแบบที่หนึ่งนะคะ
ถ้าแบบนี้
ต่อไป หมาป่าค่ะสองตัว
ขีดสอง
ถ้าเจอสี่
สองสองขีดนะคะเห็นไหมเขาเขียนข้างบนเส้นสั้นกว่าข้างล่างนะคะ ต่อไปลูกหมูห้าตัวค่ะ ลูกหมูห้าตัว
ถาม
เก้าอี้
สอง
นี่เรื่องอะไรอยู่ข้างเดียว
อะไรนะคะ
ช่องที่สองค่ะ
อ๋อเอาข้อแรกใช่ไหมคะโอเคมีเก้าตัวตอบจิ๋วก็คือช่องที่สองนะคะ
คุณครูครับเรื่องที่เท่าไหร่ครับ
ต่อไปลูกหมูห้าตัวเขียนยังไงนะ
ด้วย
อูเขียนยังไง
เป็นเก้าอี้
ไปเรียนต้องเรียนเข้าไปในห้องนะถือปากด้วยนะ
เหมือนเก้าอี้ครับ
เป็นเก้าอี้ก็คือช่องที่สองใช่ไหม
ใช่ครับ
ต่อไปนับแมงมุมค่ะแมงมุมมีกี่ตัว10ตอบข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม
10ตัว ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งเขียนเหมือนเครื่องหมายกากบาทนะคะแต่ตรงขีดแนวนอนจะไม่ได้อยู่ตรงกลางนะคะเอาขึ้นมาข้างบนนิดนึงต่อไปหนูมีสามตัวสามพูดว่า
เปิดหาบุญบัว หนาได้น่ะเปิดหาบุญบัว
ใช่ไหมซานเขียนยังไงคะ การก็คือมี3ขีดนะคะ ข้างบนเป็นเส้น
ก็ได้ก็ปิดปุ๊บ
ตรงๆแนวนอนข้างตรงกลางจะเป็นเส้นที่สั้นที่สุดข้างล่างเส้นยาวที่สุดนะคะ ต่อไป อะไรสุนัขใช่ไหมเนี่ย สุนัขมีกี่ตัวคะ
สอง
บอกว่า
8ก็คือปลาปลาเขียนยังไงคะทีนี้ปลา
ทดสอบนะครับ
แบบภูเขาใช่ไหมอันนี้เทคนิคการจำของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ไปหาเทคนิคการจำของตัวเองให้เจอว่าเราถนัดแบบไหนนะคะ อย่างเพื่อนบางคนก็จะบอกว่าเป็นเหมือนคนกางแขนออกสองข้าง บางคนก็จะบอกว่าเป็นภูเขา แล้วแต่ความสะดวกของตัวเองนะคะ
เปิดหา
แต่ละคนมีเทคนิคการจำไม่เหมือนกัน ภาษาจีนค่อนข้างใช้ความจำเยอะนิดนึง เพราะฉะนั้นต้องหาเทคนิคตัวเองให้เจอนะคะ ต่อไปกระต่ายมีกี่ตัวคะ
หกตัวค่ะ
6เขียนยังไงคะ แบบที่3
เหมือนคนยืนแล้วก็กางแขนค่ะ
ต่อไปใบงานอันนี้ค่ะ เหมือนเดิมเขียนชื่อห้องนะคะ นี้จะเป็นตัวอักษรจีนทั้งหมดมีตั้งแต่เลข1ถึงเลข50อู่ชือคือ50ใช่ไหมคะ แล้วเรามาดูค่ะ อีเออ มันว่างค่ะช่องนี้ต่อไปเป็นซื่อก่อนคำซื่อต้องเป็นอะไรคะ
ตัน ตันขีด
3ขีดก็คือซานใช่ไหมหนูก็เขียนลงไป ก็คือเติมช่องว่างให้มันถูกต้องค่ะ
อันนี้ก็ต้องเปิดไฟไป เราระบายสีแล้วก็ส่งไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
ข้าวหรือยังลูก
ซื่ออู ต่อจากอูเป็นอะไรคะ
เร็วค่ะ
ลิ่วเขียนยังไงเอ่ยทีนี้
เรียนภาษาจีน แต่ว่าหนูไม่มีกะไม่ใบงานเหมือนเพื่อนเขาอ่ะ
เดี๋ยวเราส่งใบงานให้ใหม่ค่ะ
อันที่เป็นมดยาวๆอ่ะ แล้วก็เป็น
เลี่ยวชีปา
แล้วก็เป็น
ต่อจากปลาแล้วเป็นอะไรคะ ต่อจากปลาแล้วเป็นอะไรคะ
เร็ว อีกอันนึงก็มีด้วย
เหรอ
นักเรียนคะฟังเราซื้อก่อนคนตอนนี้ใครเปิดไมค์อยู่ปิดนะคะ
นับตัวเลย
เสียงมัน
สัตว์ค่ะ
ชนกันค่ะ ถ้าไม่ได้ตั้งใจเรียนแล้วก็จะคุยนอกเรื่องกัน
เรียกภาษาจีน
ปลาแล้วอะไรคะปลา
ปริ้นมา
มันไม่สว่างเลย
ธนาพัฒน์ปลาแล้วอะไรต่อครับ
เอานั่งดีๆ เดี๋ยวคุณแม่ไป
กิวค่ะ
จิ๋วก็คือเขียนอย่างนี้นะคะ จิ๋วแล้วก็ฉือฉืออีคือเท่าไหร่นะคะฉืออี
คืออ เอ็ดค่ะ
11ฉือเออก็คือ12ต่อไปก็จะเป็นฉือซาน ฉือซื่อแล้วอะไรต่อคะ
คือเลี้ยว
ฉือซื่อแล้วอะไรนะ
คือเลี้ยว ชื่อ
แล้วอะไรต่อคะ
สืออู
15
ค่ะ
ต้อง
สืออูค่ะ
ต่อจากชื่ออู่เป็นชื่อ
ริ้ว
ชื่อลิ่วถูกต้องชื่อชีแล้วก็ชื่อ
เร็วค่ะ
ชื่ออ
สือ
ปา ชื่อจิว
二十一一
ชื่อแล้วก็ ชื่อ ชื่ออีถูกต้อง ชื่อ ชื่อ
23
三
ถูกต้องค่ะชื่อเสื้อ ชื่ออู่ ชื่อ
26
เก่งมากค่ะ
เร็วค่ะ
ชื่อชีชื่อปาต่อไปชื่อ
เกี่ยว
ชื่อเจียวซานชื่อคือเท่าไหร่คะซานชื่อ
30 ค่ะ
30
30 31ต่อไปเป็น เป็นภาษาจีนค่ะ
ความผิดคืออะไร
ซาน
11
ซานซานชื่ออีแล้วซานชื่ออะไรคะ
32
三十二ค่ะ
ถูกต้องซานสือซานโอเคหนูเติมไปให้หมดจนถึง50โอเคไหมคะเขียนเป็นตัวอักษร
33 34 34
ส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
จีนเท่านั้น ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำ
34
ครับผมไม่มีไลน์คุณครู
ส่งเหล่าซื้อหรือไฟล์งานมันหมดอายุ
ผมเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเหล่าซื้อจะส่งให้ใหม่แล้วก็สร้างอัลบั้มส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ
ครูครับแต่ว่าผม ครูครับแต่ว่าผมไม่มีครับ ผมไม่มีครับ
ไม่มีในที่นี้คือไม่มีใบงานหรอหรือยังไงคะ
ไม่มีในงานครับ
เดี๋ยวเหล่าซื้อจะส่งให้ใหม่นะคะ
ไม่มีไลน์ครับ
คนที่ไม่สามารถ
ผม
คนที่ไม่สะดวกปริ้นก็เขียนลงในสมุดภาษาจีนได้เลยนะคะ เขียนเป็นตัวอักษรจีนเลข1ถึง50โอเคไหม
ครับ
เดี๋ยวเราซื้อจะไปเช็คและให้คะแนนให้ ถ้าเราซื้อติดสติกเกอร์ก็คือให้คะแนนแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปส่งงานให้ตรงเวลาด้วยค่ะว่าไงคะ
คุณครูครับ
อะไรนะคะ
ผมไม่มีไลน์คุณครูครับ
ตอนนี้
ครูครับครูครับ
ครับ
ตอนเย็นผมค่อยส่งได้ไหมครับ
ได้ครับ เดี๋ยวเราซื้อหา QR code ห้องก่อนนะ ตอนนี้เพื่อนเข้ากลุ่มภาษาจีน22คนค่ะ
เมื่อกี้ใครถามครู
แต่ว่าผมมีโทรศัพท์ปู่เครื่องเดียวครับ
ใครที่มีเรียนในโทรศัพท์อยู่ตอนนี้แคปหน้าจอไว้ก่อนเนาะแล้วค่อยเรียนเสร็จแล้วค่อยไปสแกนโอเคไหมคะ
ครับ
อันนี้เป็น QR code ไลน์กลุ่มภาษาจีนค่ะแคปหน้าจอไว้
ครูครับการบ้านสีระบายสีไหมครับ
ระบายครับ แคปหน้าจอหรือยังคะ
ถ่ายแล้วครับ
โอเค
ผมยัง
แล้วเราซื้อจะรอนะคะ
ผมยังครับ ผมยังไม่ได้ถ่าย
การบ้านของเรามีอะไรอะไรบ้าง ในเล่มแบบฝึกหัดหน้าที่เท่าไหร่บ้างนะคะ
ครูครับ ครูครับผมยังไม่ได้ถ่าย
หน้าที่ 14
14 15 16แล้วก็ใบงานอีก2ใบใช่ไหม
ครูครับผมยังไม่ถ่าย ครูครับผมยังไม่ได้ถ่ายครับ
อ้าว แล้วก็มีแบบฝึกหัด14 15 16ทำตามคำสั่งให้เรียบร้อยนะคะ มีแต่ง่ายๆ เขียนตามตัวอย่างแล้วก็วาดรูป ส่วนใบงาน2ใบ หลายคนก็เสร็จแล้วเนาะ ตกแต่งให้สวยงามได้ตามใจชอบนะคะ แล้วก็สร้างอัลบั้มส่งมาในไลน์กลุ่มเดี๋ยวเราซื้อจะไปตรวจและให้คะแนนนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ใบงาน
ครับ
เดี๋ยวเราซื้อจะส่งให้ใหม่ในไลน์กลุ่ม ใครที่ไม่สามารถปริ้นได้หรือไม่สะดวกปริ้นก็เขียนลงในสมุดภาษาจีนนะคะ
หนูบอกให้พี่หนูปริ้นให้ค่ะ
เห็น QR code ชัดไหม
มีสองแผ่นเลยนี่นะ
เข้าทุกคนหรือยังคะ
ผมแท็บหน้าจอเสร็จแล้วครับ
โอเค วันนี้เราซื้อจะปล่อยเร็วหน่อยนะคะ โอเคไหม
ครับ
วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนนะคะ ชั่วโมงหน้า เข้าเรียนเยอะๆแบบนี้เหมือนเดิมนะ เราจะได้พาขึ้นบทเรียนบทใหม่กันนะคะ
ครับ
ครูครับผมมีลาย
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ตั้งใจเรียนแล้วก็น่ารักมากๆ สวัสดีค่ะ เจอกันชั่วโมงหน้าค่ะ เชียร์ตาเจียใจเจีย
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ
ครูบ๊ายบาย
เจียนหูเขมัน